สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี ไอ พี tammada นะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่เก้านะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับสีแดงสีแดงสดใสสดใสนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับ สำหรับลาว วี ไอ พี นี่ก็จะออกทุกวันนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะครับอืมขอบพระคุณมากๆนะครับ อืมครับตามนี้นะครับ อ่าเราก็มาชมกันเลยนะมาชมกันเลยนะครับ จะได้รวดเร็วรวดเร็วทันใจ อืม ลาว วี ไอ พี วันที่เก้านะครับลาว วี ไอ พี นะ เด่นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองนะครับ ฟันธงที่หนึ่งนะขีดเส้นใต้ไว้ก่อนนะอืม ฟันธงที่หนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ สองสามสามสองสองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองหกเจ็ดเจ็ด แปดแปดสองสองเก้าเก้าสองนะครับส่วนชุดวินตามนี้นะตามนี้นะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดนะครับประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ เด่นนะครับหนึ่งกับสองนะเน้นที่หนึ่งนะครับอืมตามนี้นะครับ หนึ่งอะไรคะนี้ หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วกันนะครับ สองสี่เอ้ยสองหกสองเจ็ดสองแปดนะตามนี้นะครับส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับ วินใครจะลูดอ่าไม่มั่นใจในคู่เจาะลูดเลยนะครับหนึ่งกับสองนะส่วนใครชอบศูนย์ก็จัดไปนะครับ ตามนี้เลยนะครับลาว วี ไอ พี ออกทุกวันทุกวันนะครับอืม ให้เอาสเต็ปเดียวนะครับลูดก็คือลูดวิ่งก็คือวิ่งเจาะก็คือเจาะวินก็คือวินนะครับจะเอาทั้งหมดนะอ่าย่อยยับนะอ่าประมาณนี้นะครับอืมครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ